เอาเตือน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 เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมมี เพื่อนสัตว์โลกนะครับมา ให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับนี่เขาเรียกว่ากิ้งกือครับ กิ้งกือเนี่ยก็ เขาจะมีชื่อเสียงนะครับในการแหล่นะครับ ถ้าใครแหล่ถ้ามีกิ้งก่ากิ้งกือเข้าไปประกอบแล้วก็จะดังครับ เช่นว่า กิ้งกากิ้งกือละกิ้งกาละกิ้งกึง เนี่ยนะครับก็จะ ดังเป็นว่าเล่นนะครับ มีคนทศพลหิมพานต์ นะครับพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ ที่เป็นต้นตระกูลของกิ้งก่ากิ้งกือครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นสัตว์โลกที่น่ารักอีกชนิดหนึ่งนะครับ ตัวยาวนะครับ แล้วก็ บางพื้นที่ก็มีตัวใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ที่อยู่ที่ สวนของกระผมเองนะครับ กลางทุ่งนาแถวแถวข้างวัดสุวรรณารามตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ท่านผู้ชมที่เคารพครับแหมเขาจะไปอย่างไวมากทีเดียวนะครับ เจ้ารถไฟ คันนี้นะครับ ก็ถ้าอยากจะดูของแปลกของใหม่ติดตามตามช่องของเรานะครับท่านผู้ชมครับ พอได้ยินเสียงแล้วเบรกทันทีครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าจะทำเอาหางลงข้างล่าง นะครับ แล้วก็เอาหัวขึ้นข้างบนนี่ก็จะเป็น question mark นะครับท่านผู้ชมครับ อยู่แค่นี้สงสัยเขาได้ยิน เสียงของกระผมนะครับ เขาก็เลย กลายเป็น question mark ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะ ก็นี่ก็คือลักษณะของกิ้งก่ากิ้งกือครับ เขาจะ บอกผมว่าเอาถ้าอยากจะถ่ายก็รีบถ่ายให้จบๆก็แล้วกันจะรีบไปทำมาหากินต่อ นะครับอันนี้ก็ต้องขอบใจเจ้ากิ้งก่าน้อยตัวนี้เจ้ากิ้งกือตัวน้อยตัวนี้นะครับ โอ้อยากจะไปหากินต่อแล้วว่าอย่างนั้นไปดีกว่า นะครับ ก็เนี่ยครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ติดตามช่องของเรานะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ จะได้มีของดีๆมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมกัน นะเขาคงจะเข้าไปหาที่ หลบภัยแล้วล่ะนะครับนะ จะเข้าไปดีหรือไม่เข้าไปดีเนาะเข้าไปดีหรือไม่เข้าไปดีเนาะนะครับ ถอยหลังนะครับ บอกไม่เข้าไปดีกว่า นะครับ เดินผ่าน แผ่น กระดานนี้ไปดีกว่าว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะจ๊ะ นะครับ ไปหากินหาอยู่มีความสุข นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ทุกคลิปของรายการของเรานะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ